แบงคอก แบงคอกแม่หนูไม่แกล้งแม่หรอกแกล้งแม่ทำไม
แน่ใจนะ
ช้าง African Elephant นี่มีใบหูที่ใหญ่กว่าหัวนะครับผม
อะไรเนี่ยต้องหันมามองตลอดเลย
ตามตามตาม
อยากโดนอยากดี
พี่อันนี้มันเล็กกันหนูขอยืมของพี่หน่อยได้ไหม
ได้ครับ
แกเล่นอะไรกันอ่ะขอคิดก่อนว่าเป็นหน้าใครดี หน้าผัวเก่าค่ะ
โอ้
นั
ย่เออเออ
น ถ้าเจ้าของควานเขามาเห็นว่าเขาจ้างหนูเขาเป็นพนักงานทำไงอะ
เอาเลย เอาเลย
ได้รับความรัก
บารมีบารมี
นี่ไม่ใช่ช้างตัวจริงนะคะ
ช้างอยู่ในน้ำค่ะ
รายการนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นมิได้มีเจตนาหรืออบูริจี้เพศทางเลือกอื่นๆแต่อย่างใด เพราะเรารู้และเข้าใจว่าทุกเพศเท่าเทียมกัน โปรดดูเพื่อความบันเทิงงดดราม่าทุกชนิดรับทราบ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการทัวร์กะเทย ซึ่งวันนี้มันมีเรื่องมีราว
ดูดูดูแม่ไม่สนใจเลย
แม่อย่าเพิ่ง
เออ
ฉันอยู่ข้างหน้าพวกแกสองคนได้ปะเกิดอะไรขึ้นไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เกิดอะไรขึ้นฉันจะได้ไปก่อนแกยืนบังฉันก่อน
โอเคโอเคอ่ะ ต้องบอกก่อนว่า โอเคต้องบอกว่าทัวร์กะเทย อี พี นี้ลูกไกด์เป็นยังไงบ้าง
จะบอกว่ามันมีเรื่องมีราวแม่คือจริงๆอ่ะแม่หนิงช่วงนี้เขาทำงานหนักเนาะแล้วหนูก็เลยตกลงกับทางทีมงานว่าจะพาแม่มาเที่ยวพักผ่อนแต่ว่าเขาก็มีแบบข้อกำหนดอีกว่าเขาอะกำหนดอีกว่าเขาอะ
สุด เขากลัวเขากลัวเขากลัว
เขากลัวเออไม่ใช่ข้อกำหนดก็คือเขาไม่มีเวลาว่างที่จะไปต่างจังหวัดเลยก็เลยแบบว่าหาอะไรที่มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวพักผ่อนได้ทำนู่นทำนี่เบ
ใช่
ไปพารากอนนี่ไหมไปเอ็มโคเทียนี่
าๆหนูก็
นี่เห็นไหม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 น้องบอกว่าต้องมาที่นี่ครับแม่
แม่มาแม่มา
ไปไม่เอาไม่เอา
อ่ะเดี๋ยวหนูดูแลเองหนูคุยกับประกันให้แล้ว
เด้อ เอา
เออนั่นแหละ
เออเดี๋ยวพวกเราจะปกป้องแม่เองวันนี้
วันนี้หนูก็เลยพาแม่มาที่นี่เลยนะคะก็คือ Bangkok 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 Elephant Park นะคะก็คือฟาร์มช้างเนาะ
ใช่ ใช่เราเพราะว่าเราจะมาสัมผัสกิจกรรมของน้องช้างเพราะว่าเห็นว่าน้องกงน้องไก่เขาบ่นนะแม่แบบว่าอยากจะมาตามรอยพี่จองกับพี่คันแลนเพราะว่าเป็นสัตว์ที่พี่จองกับพี่คันแลนเขาชื่นชอบมาก
จะบอก ใช่ คือหนูชอบเขาคือหนูอยากดูช้างเขาไงแม่
เออแต่ตอนนี้แม่เริ่มกลัวแล้ว
แกไปไม่ไปพูดกันที่อื่น
อ่ะ อ่ะเอาเป็นว่าวันนี้เราจะมีกิจกรรมอะไรบ้างแล้วจะพาแม่หนิงไปแบบว่าเลิกให้หายกลัวช้างได้หรือเปล่า
ไม่ใช่เดี๋ยวก่อนนะพวกแกจะพาฉันมาผ่อนคลาย
ใช่
ใช่
แต่ตอนนี้คือไมไมเกรนจะกินหัวละ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
แม่มันไม่ใช่แบบนั้นมันมีแบบผ่อนคลายจริงๆแต่อันนี้มันก็คือเป็นส่วนหนึ่งนุ่นมันมีกิจกรรมมากมายที่
เออ
เดี๋ยว
พี่เขาเตรียมไว้ให้
ใช
เดี๋ยว่เดี๋ยว
แม่หนูไม่แกล้งแม่หรอกจะแกล้งแม่ทำไม
แน่ใจนะ
แน่ใจวันนี้
แม่หนูเคยแกล้งแม่ได้ไหมรอบที่แล้วหนูก็พาแม่ไปสนุกสนานมา
อันนี้ออฟฟี่ขอสัญญาเลยว่าไกด์จะไม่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 แก้แค้นแม่คืนแน่นอน
แต่ว่า เออเออเห็นไหม
เออเห็นไหม
ไปเหอะไปจะไปไหนก็ไปเหอะมันก็
มีคน confirm
อ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามันจะมีกิจกรรมอะไรกันบ้างไปติดตามชมกันครับ
มันก็ ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
เห็นทุกวัน
ช้างมันตัวโตไม่เบา
โดนไหม
ก่อนที่เราจะทำกิจกรรมอะไรต่างๆเนาะเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนเสื้อผ้าแต่ก่อนที่เราจะเปลี่ยนเสื้อผ้าขออนุญาตเปิดตัวก่อนนะคะพี่มอสค่ะพี่มอสนะ
แม่ใส่เลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คะเป็น ควานช้างอยู่ที่นี่เนาะแล้ววันนี้จะพาเราทำ
สวัสดีค่
สวัสดี
กิจกรรมหมด
ะ
ค่ะพี่มอส
เลยเขาจะเป็นคนแนะนำเราวันนี้เป็นไงคัดมาแล้วไง
ไก่นะครับไม่ใช่ควานช้าง
เป็นไกด์เป็นไกด์ที่ไกด์เอามา
เออ เป็น
อ๋อ
เออ
ไกด์ที่ไกด์เอามาแล้ว
เป็นไกด์ที่ไกด์เอามา
แล้วชุดนี้เขาจะใส่ได้ไหมครับ
ไม่ใช่ของเขาครับผม
อ้าวโอเคโอเคโอเค
อันนี้ของใครอ่ะ
อ้าวนึกว่าเป็นแบบเสื้อ
เฮ้ยเสื้อตัว
<laughs> ของแม่
ขอบแอลลอน
นี้น่ารักอ่ะ
ของแม่เปล่า
อันนี้คือเสื้อไซส์เด็กครับคุณแม่
เฮ้ยนี่ขอได้ไหมตัวเนี้ย
แล้วไม่จะใส่ตัวนี้อ่ะ
ไม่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 เอาตัวนี้ดีกว่า
แม่แล้วแม่ก็กลัวช้างแต่ก็ใส่อะไรที่มันดูล่อช้างมาก
อันนี้ถามก่อนถ้าสมมติว่ามาที่เนี่ยเออไอพวกเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยคือเรามีเตรียมให้หมดเลยใช่ไหม
คือเตรียมให้ลูกค้า
อันนี้ของแม่ปะเนี่ย
อ๋อมันอยู่ในแพ็กเกจหรือว่ามา
นี่ไงเขาเอาตัวนี้มาให้
อ่ามันอยู่ในแพ็กเกจครับผม
ถึงแล้วมีให้เลย
เนี่
อ๋อ
แต่ว่า
ยเขาตัวเล็ก
อ๋อ
เสื้อชุดนี้เราจะไม่ได้ให้ลูกค้ากลับบ้านนะครับ
ให้เนี่ย
อืมแล้วถ้าสมมติว่าอยากมาเที่ยวอะค่ะมันมีแพ็กเกจยังไงบ้างพี่ช่วยอธิบายให้หน่อยนะ
อ้าวเหรอ อยากได้สีดำอ่ะ
สำหรับทุกท่านที่ต้องการจะเข้ามาที่ Bangkok Elephant Park นะครับสามารถติดต่อได้ที่เพจ Facebook เลย Bangkok Elephant Park แล้วแพ็กเกจของเราจะขายอยู่ที่ราคา สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ต่อท่านราคาสำหรับคนไทยก็จะลดลงมาอีกครึ่งหนึ่งครับผม
อ่า
ไม่มีแบบกรุ๊ปทัวร์ไหมคะ
กรุ๊ปทัวร์ตอนนี้มีครับแต่ว่ายังน้อยอยู่เพราะว่าเพราะว่า
อ๋อ
Bangkok Elephant Park เพิ่งเปิดได้สี่เดือนเองครับ
อืมใครที่สนใจนะคะอยากมาทำกิจกรรมกับช้างจริงๆมันไม่ได้มีแค่ช้างนะมันมีกิจกรรมอื่นไหนจะทำยาดมสับอุ้ยเผลอหลุดมีคนได้ยินว้าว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 ก็สามารถเข้าไปขาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นไรเนี่ยมันเป็นคนคนนี้มันทำไมวะพอมันอยู่กับช้างนี่รู้สึกมันดีดเนาะมัน
เออได้มาเจอเพื่อน
กลัวกลัว
ดีดเนาะ
ป่ะแม่
กลัวตัดต่อไม่ใส่ซาวให้กลัวตัดต่อไม่ใส่ซาวให้ก็คือ
เออเหมือนได้มาเจอเพื่อนป่ะ อ่ะไหนอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ซาวให้เดี๋ยวพรุ่งนี้อ่ะพอแล้วอ่ะ
นะคะใครที่อยากเข้ามาทำกิจกรรมนะว้าวว้าวว้าว
ว้าวว้าวว้าว ว้าว อ่ะ
นะคะก็คือสามารถติดต่อมาทางเพจได้เลยว้าวไปเปลี่ยนเสื้อผ้า
โอ้ my god ว้าว เลยต่อต่อพูดให้จบดิ
เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้ว
มันตกมันแล้วแม่ช้างตกมันแล้วแม่เขาอยากไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้ว
เอา เออช้างตกมัน อ้าวพูดยังไม่จบ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปแล้วแล้ว
อันนี้ไม่ได้เล่นมุก
มา
คุณผู้ชมเข้าใจไหมว่าพูดว่าอะไร
นะแต่ห้องน้ำอยู่ทางนู้น
แล้วไง
แล้วแม่ก็เดินแล้วเออแล้วแม่ก็เดินนำ
ไปกันดีกว่า
เออไปหอไปหอ
เราก็เปลี่ยนชุดกันเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนเล่นกันเข้าไปเดี๋ยววันนี้พี่เขาจะอธิบายกันว่าเราจะทำอะไรบ้าง
แต่เขาบอกว่าเปลี่ยนชุดเสร็จอ่ะเขามีตู้ล็อกกงล็อกเกอร์เก็บของให้เราแบบว่าไอ้นี่แบบเรียบร้อยแบบว่าไม่ต้องโดน
เต้นเหรอ
เออ
ขโมยขโมยเลยมา
ใช
เออ
ที่นี่คือสบายใจได้เลย
่ ถ้าหายก็จะเป็นหนูเองแต่ไม่เป็นไรคนกันเอง
เออวิชาชีพ
เออมิจฉาชีพ
เดี๋ยวหนูใช้เสร็จหนูก็ไปคืนแม่ที่บ้านนั่นแหละ
เออโอเค
อ่ะพี่เขาเราพูดตั้งนานแล้ว
อ่ะต่อ
อ่ะมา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 
อ่ะพร้อมฟังค่ะนักเรียน
วันนี้ผมจะพาพี่ๆทุกคนครับมารู้จักกับช้างในประเทศเราและก็ช้างในโลกนี้จะมีอยู่สองสายพันธุ์นะครับณตอนนี้จะมี
อือหือ
African Elephant กับ Asian Elephant ครับพี่ๆรู้ไหมครับว่าสองสายพันธุ์นี้แตกต่างกันอย่างไรครับ
อืม
ไม่รู้แต่ว่าอยากรู้ว่าสายพันธุ์นี้คือสายพันธุ์อะไรครับ
ไม่รู้
อื
อืม
มอันนี้คือสายพันธุ์นางฟ้าครับผม
อุ้ยเอาดีๆพี่เอาดีๆ
ครับไกด์ก็ต้องรักอาชีพไกด์ด้วยกันนั่นแหละครับ
โอ
อื้
ผม
ย
มชื่อไกด์หนูไม่ได้เป็นไกด์ชื่อไกด์หนูไม่ได้เป็นไกด์ค่ะ
โอเคครับ โอเคครับ เอาไม่ได้เป็นไกด์ครับไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้ผมจะให้พี่เป็นไกด์เลยโอเค
โอ้ย
โอ้ย
โอเคครับเดี๋ยวผมขอแนะนำก่อนครับช้าง African Elephant นี่คือจะมีใบหูที่ใหญ่กว่า
เอาหนูหูเล็กหูเล็ก
ส่วนหัวนะครับผม
อะไรเนี่ยต้องหันมามองตลอดเลย
โอเคครับนี่คือข้อมูลทั้งหมดของช้างเอเชียนะครับ
ไม่มี
ค่ะ
เดี๋ยวผมจะพาพี่ๆแล้วก็แม่หนิงไปทำยาดมกันนะครับ
ฮะ
โอเคครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมามาดูช้างแต่พาไปทำยาดมคืออะไร
อ่ะ
อ่ะก็ให้แม่ผ่อนคลายก่อน
ใช่เพราะว่าแม่กลัวช้างเขาเวลาแม่เจอช้างเข้ามาใกล้ๆแม่จะได้ดม
กลัวกลัว กลัวช้างทำอะไรรู้ป่ะ
แม่ก็พูดไปเลยว่าช้างเดี๋ยวเขาไปเซ็นเซอร์เองไปค่ะ
เนาะ
ค่ะ
เชียร์
อันนี้คือนี่คือยาดม
อันนี้คือส่วนผสมของยาดมที่ทำจากสมุน่ไพรครับคุณแม่
ของยาดมแม ใช่
สมุนไพรอยู่ในน้ำเยนะ
ครับจะมีโปยกั๊กมีอบเชยกาวานพริกไทยลูกผักชีครับผม
อื
แล้วก็มีก้านพลูมีดอกจันส่วนผสมทั้งหมดเดี๋ยวตอนนี้กลิ่นมันยังไม่ออกพี่ต้องใส่เข้าไปในครกแล้วก็ตำให้ให้สุดแรงเกิดเลยครับ
ม อ่า แล้ว ตาม
แหมถูกใจกระเทยนะกระเทยชอบตำนะ
หนูก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าแม่เนี่ยจะตำดีขนาดไหน
แม่ก็ต้องตำดีแล้วป้าแม่ก็เคยโดนตำแล้วพวกเราไม่เคยโดนตำมา พี่หนูตำไม่เป็นนะ
โอเคครับพี่เอามือปิดไว้แบบนี้ครับแล้วก็ตำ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 
เออเออเออ อยากโดนอยากดี
พี่อันนี้มันเล็กกันหนูขอยืมของพี่หน่อยได้ไหม
ได้ครับ
เอาอย่างไรดีแม่
พวกแกเล่นอะไรกันอ่ะ
แอลแอล
ฉันเป็นเป็นสาวบริสุทธิ์ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
อ่ะแม่ตำก่อนเลยแม่โดนคนแรกเลย
เออ
พี่พี่ดูเห็นไหมเมื่อกี้ผมยังสอนว่าต้องเอามือปิดคือแม่ไม่ต้องสอนเลย
เออก็แม่ก็ผ่าน
อ้า วเป็นแม่หญิง
แม่ก็ผ่านร้อนผ่านหนาวมาตั้งเยอะอะ
ถ้าพี่ไม่ถนัดตำ
อันนี้อันนี้ตำเอาภาพสวย
พี่หมุนเอาก็ได้ครับ
อ่าถ้า
ใช่
ถ้าไม่ถนัดตามคือ
ไม่ถนัดตำ บดเข้าไปแล้วก็หมุน
หมุน บดแล้วก็หมุนก็ได้ครับ
อุ้ยแม่ก็บดเก่ง
ตำแล้วก็บดไป
บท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 
เอ อ
ข้างล่างไม่ต้องครับข้างล่างไม่ต้อง
เอออ่ะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ
ไกด์
ฮะ
เขาตำเก่งมาก
ตำแรงมากเลย
เออพี่เขาตำเก่งมากเลยนะ
เลยอะ
เห็นเมื่อกี้แล้วอะ
เออไม่ธรรมดา
ตำไป ขยี้
ใจเย็นครับใจเย็นภรรยาดู
ภรรยาพี่ไม่ถือหรอกเพราะว่าพี่ไม่ได้มีภรรยาที่เป็นกระเทยนะ
ใช่
อืมอันนี้ก็เป็นส่วนผสมของ
แหมพอละเอียดปุ๊บจับมาตำเองปั๊บ แบบกะจะให้กล้องจับตัดปุ๊บปุ๊บอย่างเงี้ยอืมเอา ท่านแม่
ว่ายังไง
ท่านแม่ตำเก่งนะคะละเอียดไวเชีย
เนี่ย ได้ยังล่ะ
พี่คนไปเรื่อยๆเลยครับคนให้มันละเอียดเลยครับ
แล้วจะใส่ผสมนี่หรอ
อันนั้นจะมีเมนทอลมีการาบูมีพิมเสนครับแม่แล้วก็จะมีน้ำมันยูคาลิปตัสครับผม เป็นส่วนผสมครับเดี๋ยวเราจะเอาส่วนผสมข้างในนั้นมาผสมกันครับ
คนอื่นเขาทำสะอาดมากเลยกูเละมากตอนเนี้ย
เออ
เราจะเป็นแม่สีเรือนได้ไหมคะ
ได้ครับเดี๋ยวไปหากันที่หลังไม่เป็นไร
เออแล้วเป็นแม่ของลูกได้ไหมคะ
เออ
เพราะอันนี้เป็นไปไม่ได้
เป็นไปไม่ได้ค่ะ
อุ้ยเห็นไหมใช่เป็นคนที่ทำเลอะสุด
เลอะด้วย
ดูเป็นคนที่ทำเลอะสุด
เดี๋ยวเราไปเลอะกันข้างในครับพี่
ไม่เอาเอาเลอะที่หลัง
แล้วที่หลังโอเคงั้นให้อาหารก่อนก็ได้ครับ
ใช่
อ่าเลิกหารก่อน
โอเค ช้างกินอะไรอะคะ
ช้างทานกล้วยทานอ้อยครับแล้วก็มันแก้ว
อ๋อหนูก็ชอบทานกล้วยมากเลยค่ะ
มันแก้ว
แต่กล้วยที่นี่ใหญ่มากนะ
อู้จริงเหรอคะ
เออ
ครับผม เต็มคำ
เออ
โอเคครับ อันนี้เป็นข้าวเปลือกนะครับพี่ข้าวเปลือกนี้พอเราทุบจนละเอียดแล้วข้างในจะเป็นข้าว
ซ้อมก่อน
ข้าวนี้พอช้างกินเข้าไปมันก็จะไปดูด
ใช่ข้าวคือข้าว
คือผมกำลังจะอธิบายว่ามันคือเข้าไปดูดแบคทีเรียในท้องช้างครับผม
อ๋อ อ๋อ
ทุบมันได้เลยค่ะทุบมันได้เลยค่ะ
นี่โมอาน่า
ไม่ฟังไม่ฟัง
อุ้ย ต้องตั้งท่าก่อนไหม
ได้ครับ แล้วแต่เลยหนึ่งสอง
เหนื่อย
อะไรวะไม่มีแรงไม่ทำให้ดู
เออ
เนี่ยตามเก่งก็ไม่เผยตัวตั้งแต่แรกทีมงานยาดมพร้อมค่ะ
อันนี้เหมือนปลดปล่อยแล้วแม่เนาะ
อืมเดี๋ยวแต่ขอคิดก่อนว่าเป็นหน้าใครดีหน้าผัวเก่าค่ะ
อุ้ยอุ้ยเออ มองโอ้ย่เออเออ
นั น
โอเค
นี่เออหนูหนู
ไวรัลแล้วไวรัลแล้วได้ข่าวว่าเพิ่งไปเจอมา
ได้แล้วได้มีมแล้ว
บ้าบอฉันเจอกันเพราะฉันดูแลลูกจ้ะ
อ่า
เออ
เอาเร็วๆตามเร็วๆตามเร็ว
ฝรั่งมาแล้วเออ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 
เออฝรั่งมาแล้วฝรั่ง ฝรั่งมาแล้วฝรั่งมาแล้วฝรั่งมาแล้ว
โชว์แบบนี้คือโชว์ความแมนให้ฝรั่งเห็นเลยนะอุ้ย
เฮ้ย จริงๆคือคุณต้องทำด้วยค่ะ
ไม่ไม่เดี๋ยวเราเราทานที่สองเกลือ
อ๋อถ้าเกินหนูนั่งเลยนะ
เออ
เออ
ไม่ใช่ เอาใส่เออ
อ่าเท่ากับหนูไปนั่ง
โอเคครับ
เออ
เชิญครับพี่อ๊อฟ
อ่าให้แบ่งให้
อันนี้ต้องให้พี่เขาอธิบายคือรู้
ไม่เดี๋ยวก่อนนะถามจริงๆว่า เดี๋ยวตำไปเพื่ออะไรอันเนี้ยเล่นกันไปเล่นกันมายังไม่มีความรู้เลยทำอะไรหัดให้มันมีความรู้หน่อย
ใช่ต้อง คือหนูอะไปศึกษามาเว้ยแม่การให้วิตามินช้างอะมันเหมือนเป็นการดีท็อกของคนเราอะ
หรอ
ใช่แต่ว่าอันนี้เขาส่วนผสมของช้างไอ้ส่วนผสมของช้างว่าส่วนผสมที่ให้ช้างกินมันก็จะมีข้าวเปลือกเกลือแล้วก็มะขามเปียกมะขามเทศวะ
แล้วทำไมไม่ไปเอาไอ้พวกโปรไบโอติกให้ช้างกินไปแล้วก็จบหมดเรื่อง
แม่มันแพงไป
มันไม่ได้แพงหรอกคือคนกินอ่ะพรีไบโอติกอ่ะมันจะกินนะข้าวซองก็ทำมาแค่เนี้ยแม่ละช้างเขากินทีสามร้อยตันสิบตัน
เออ ไม่ใช่ไม่ใช่พีไอติก แล้วต่อ
อ๋อเหรอเอาแล้วนี่เห็นบอกถ่ายไม่ออกนี่เอาจะทำเยอะๆนะเดี๋ยวเผื่อไกด์ด้วย
ทุกคนค่ะแม่หนิงบุรีค่ะ
ไม่ได้บูลลี่ก็แกบอกแกถ่าย
ใช่
หนูหนูดิฉันเป็นเหยื่อ
ไม่ออก
แต่พี่เขากินตลอดเวลาเลยนะเนี่ย
หิวแล้วคะ
จริงเหรอพี่กินได้เลยเหรอ
เหรอ
อ๋อ
กินได้จริงเหรอ
อ่ะกินได้เลยกิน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 เลยเออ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 
เออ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 เห็นไหม
อันนี้จะเป็นกล้วยครับผม
ค่อยๆใส่ได้ไหมคะ
ชอบแบบทีเดียวเลยครับ
อ๋ออ้วกนะคะ
ตำไปเรื่อยเลยครับ
ค่ะค่ะทราบค่ะขอบคุณค่ะพูดเสี้ยนแล้วเนี่ย
เซียนตำมือโอ้ยน่าสงสารอ๋อพี่ตำต่อแล้วยังไม่เสร็จ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยหาความรักความเมตตา
เดี๋ยวให้ให้ตัดต่อเขาใส่ให้ เดี๋ยวทำให้กิจกรรมในแบบนี้เดี๋ยวทำให้
แหมไกด์คำเดียวเลยนะตอนนี้ไกด์ก็ดังสุดในรายการละความดังมันก็ต้องแลกมาด้วยหยาดเหงื่อแรงกายไม่ใช่
ไม่เอาเวอร์
ไม่ใช่อยู่ๆว่าจะมาดังง่ายๆเออทำงานไปเลย
ถ้าเจ้าของควานเขามาเห็นนะเขาจ้างหนูเขาเป็นพนักงานทำไงอะ
เอาเลยเอาเลย
ได้รับความรักรู้สึกว่ามีการฉุดรั้งใกล้หยาบไปทุกคนเห็นไหม
เออ
ความรักทางนั้นกู
เร็วๆช้างรอแล้วนะ
รอไปก่อนเหนื่อยเห็นไหมรอไปก่อนเหนื่อยเห็นไหมรอบ้างหัดรอบ้าง
แม่หนิงบอกว่าทำเยอะๆเดี๋ยวแม่จะพาไปกินบุฟเฟ่ต์หลังจากเสร็จนี้
เออเดี๋ยวพาไปกินบุฟเฟ่ต์
ช่วยอาบน้ำก่อนค่ะ
อยากรู้ว่าช้างอ่ะเขาร้อนแล้วเขามีเหงื่อป่ะไหมตอบเขาลมไหมช้าง
ช้างปกติเหงื่อไม่ได้ออกที่
บนสอง
อ่า
ผิวหนังนะครับคุณแม่
เหรอช้างไม่เหงื่อออกผิวหนัง
เหงื่อเหงื่อจะออกที่เล็บเท้า
อ๋อช้างร้อนก็คือต้องดูที่เล็บเท้า
ใช่ครับ
งั้นเป่าเป่าเท้าให้ช้างก่อน
มันต้องปั้นไงพี่ออฟ
ไม่เป็นไรครับแม่
พี่เขาบอกว่าถ้าช้างร้อนเนี่ยให้ดูที่เล็บเท้าเพราะว่าช้างอ่ะผิวหนังหนาสามถึงเท่าไหร่นะ
หนึ่งจุดห้าถึงสามเซนติเมตรครับ
หนึ่งจุดห้าถึงถึงสามเซนติเมตรแล้วถ้าช้างร้อนอ่ะกินน้ำไม่พอให้ดูที่ตาถ้าตาไม่มีน้ำตาไหลแปลว่าเขาร้อนใช่ไหม
ตุ๋นเมื่อไหร่จะเปื่อย
ใช่ครับคือน้ำในปริมาณน้ำในร่างกายไม่
อ่า
แบ่งกันแบ่งกัน
เพียงพอต้องดื่มน้ำเพิ่ม
แต่ถ้าน้ำตาไหลเป็นเรื่องปกติ
เรื่องปกติครับคือต่อมน้ำตาช้างเขา
อ๋อ
เหมาะมาก
ทำงาน
ต่อมน้ำตาช้างทำงานเฮ้ยเฮ้ยนี่อธิบายเรื่องช้างให้ฟังฟังรู้เรื่องไหมเนี่ย
เหมาะกับมาอยู่ที่นี่ แม่ ไม่บอกว่าน้องเหมาะกับมาอยู่ที่นี่มาก
โอ้แกมอยู่ที่นี่มะ
เหมาะมากจริงๆถามเขาเดียวมีตำแหน่งบ้างเปล่า
พอดีเลยครับเนี่ยเขาต้องรับควานช้างใหม่อยู่
อืม
ว้าว
สองสอง งำ
เออตำแหน่งว่างนะเออ
เออ
นี่ก็จะหางานใหม่ให้อย่างเดียวเลย
ว้าวงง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 งเอาไอ้ไกด์ทำเลย
แต่บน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 คนละคน
จิ๊บจิ๊บ
อุ้ยลิ้นน้องลื่นมากเลยอ่ะ
ใช่ถ้าช้าๆมันจะฟินกับมือเรามากเลยครับแบบ
ฟินกับมือเลยเห
เลย
ปื๊ด
รอ
เนี่ยพี่ฟินไหม
พี่กับหนูไหม
อ่ะ
หัวแม่
อุตส่าห์
เอาไปไปทำอะไรต่อ
ทำอะไรต่อ
เดี๋ยวเราจะเล่นสปาคนครับน้องช้างลงเลย
ว้าวใช้คาร์บอเลน
เล่นสปาโคลนต่อไป
อันนี้ล้างมือตรงไหนหรือไม่ต้องล้าง
ตรงนี้นะครับล้างกันได้ครับขอ sound effect ด้วยครับคิมิโนโตะ
งงมาก
ไม่เอากันก่อนเอากันก่อนต่อนิดนึง
เลอะ
เออเดี๋ยวเอา
เลอะเลอะนิดเดียวเข้าก่อนเลย
เพื่อให้สมศักดิ์ศรีคุณไกด์ออฟฟี่กับแม่หนิงก็เลยจัดสปาโคลนแบบยักษ์ใหญ่เลยให้เลยและแถมมีบริวารมาช่วยเป็นแบบว่าสปาโคลนให้ด้วยมันเหมาะมากเลยชะแด
ลงไปดิ
ลงมาลงมาลงมาครับลงมาไม่ slow ไม่ slowly แล้วมา
เออไม่ slow ไม่ต้อง slow ลงไปเลยลงไปเลยโอ้โอ้โอ้อย่ามาทางนี้นะโอ้โอ้โอ้ดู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 
ว้าวว้าว
ลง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 
เอาเลยค่ะเร็วค่ะ
ไปเถอะแม่ขึ้นมาทำไมอ่ะ
เขาไม่อยากเล่นแล้วเขาเบื่อแล้วไม่ได้เรื่องเลยพวกเนี้ยช้างเล่นสนุกจนเบื่อแล้วก็ยังไม่ลงเลยเฮ้ยไม่เล่นนะไม่เล่นนะจะควรมาป้ายหน้าไม่เอานะ
โอ๊ยอย่าเพิ่งตีไม่ได้เอาเกงในมา
โอ้ยจริงเหรอ
ไม่ได้เอาเกงในมา
หนูก็ไม่ได้เอามา
ในช็อปเรามีกางเกงในครับ
ไกด์มันฉลาดอ่ะตัวมันยังไม่เลอะอยู่คนเดียวเลยอ่ะ
ช่วงหาง
ใครเป็นคนคิดถามจริงใครคิด
หนูแค่อยากให้ทุกคนพามาสัมผัสแล้วเป็นไงกูโดนเลยคุณครูให้อาหารตั้งแต่ตอนแรกก็ดีแล้วจะได้ไม่ต้องเปียกขนาดนี้
มาเร็วมาเร็วเร็วมาเร็ว
ได้น้ำแล้วดีใจเลย
ใคร
เดี๋ยวลูกไก่แม่หนิจะไม่คิดจะมาอยู่ตรงนี้เลยเหรอ ดูดิ
ไม่เดี๋ยวพวกแกแกล้งฉันฉีดน้ำใส่ฉันฉันรู้
ครับทุกคนมาขัดเร็วมาขัดเร็วย่อไปขาดย่อไปขาด
พอแล้วเนาะอะไรที่มันเป็นแบบเหนื่อยๆก็พอแล้วดูแม่ดิ
ไกด์ไหนๆก็ไหนๆแล้วลงไปเลย
นี่ไม่ใช่ช้างตัวจริงนะคะ ไม่ได้มีพ่อเขามายืนดูเราเล่นนะ
ช้างอยู่ในน้ำค่ะ
ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
เอาเอาโอ้โหเอาเอาบอยเต้นดีบอยเอาเอา
เอาเองเออเออระบำได้นะ
ขึ้นก่อนเดี๋ยวจม
เขาพ่นได้ไหมเขาพ่นน้ำได้ปะคะ
คนได้ครับพี่
ลองลอยเขาพ่นหน่อยดิ
เอาเอา อีกทีก็อีกทีก็อีกทีได้หรือเปล่า
เออเอาแล้วเพลินละปิด อี พี ดีกว่าให้มันเล่นน้ำไปเรากลับดีกว่าเด้อกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะและใครอยากจะมาเที่ยวปางช้างใจกลางกรุงก็มาที่นี่ได้เลยค่ะ Bangkok Elephant Park อ่าปล่อยเขาเล่นไปค่ะดิฉันปิด อี พี สวยๆค่ะ
โอ้ยแม่ผู้มีพระคุณที่พามา
อะไรอะไร อะไรทำอะไรแกจะน้ำสาดฉันเหรอ
เป็น เป็นรถน้ำดำหัวแต่ว่าเป็นรถน้ำแบบไฟแบบซาบนะ
อยากให้แม่เปียกบ้างแบบนิดเดียวอะมาเร็ว
ดูข้างหลังก่อนเร็ว
ดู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 
เอาแล้วครับเอาแล้วบอกแล้วว่าเห็นฉันแล้วเขามีอารมณ์ ใครๆก็เห็นน่ะมีหลักฐานนะประจักษ์เลยใครที่เห็นฉันก็เกิดอย่าท้าอย่าท้าอย่าท้า
อี พี หน้าหาทำอีกนะ
รายการทัวร์กะเทยนะคะ อี พี หน้าจะพาไปที่ไหนนะคะแล้วเราจะหาทำอะไรกัน
เดี๋ยว
หาทำอะไรกันนะคะฝากติดตามด้วยนะคะทางช่อง Getfill สำหรับวันนี้ไปละไม่เอาไม่เล่นไม่เอา
บาย บาย
เจอเลยคะ
โอเคครับ
อะไรนะคะ
เดี๋ยวนะพี่ผมไปต่อไม่ถูกเลย
ดูดูพี่ไกเขามาไปต่อไม่ถูกเลย
ช่วงหลบหน้ากล้องเราเป็นแม่หญิง
ยังไงนะเป็นแม่หญิงต้องกินไงนะเอามาขอเล่นหน่อย
เนี่ย
อ่ะแม่เล่นหน่อยเลย
อันนั้นหนึ่งสองสาม แม่เดี๋ยวตดอย่าเอาลมเข้าไปเยอะเดี๋ยวตด
เดี๋ยวลบออกเดี๋ยวลบออก
แล้วเอาไปปลาย
เฮ้ยเขารอละเขารอละ
เขาเราละ
มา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 อย่างเงี้ยเล่นอย่างเงี้ย เออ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 อย่างเงี้ยแม่แต่เขาหาว่าหนูพาแม่เสียคน
หลายๆคนก็คงคิดอย่างนั้นแล้วล่ะถ้าเกิดอะไรขึ้นในการที่ไม่เหมาะไม่ควร
ให้โทษพี่ออฟ
ที่หนิงแสดงออกไปโทษสองคนนี้ได้เลยค่ะ
ให้โทษพี่ออฟ
ฉันเพิ่งมา อี พี แรกจะมาโทษอะไรฉันคะ
เพราะตัวตนที่แท้จริงของหนิงหนิงเป็น
เป็นอย่างนี้เลยค่ะ
ใช่ค่ะภาพมันฟ้องอยู่แล้วค่ะ